เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ กรอบมาก กล้วยหอมห่ำๆนะคะ ไม่สุกสักที เอามาแปรรูปทำเป็นกล้วยทอดเบรกแตกแบบนี้ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับกล้วยหอมทอดเบรกแตก ทอดยังไงให้กรอบอร่อย โอ้โห ทำง่ายมากๆ เมนูแปรรูปกล้วยหอมดิบนะคะ หน้าตาดีแบบนี้กรอบอร่อยมากๆ อือหือ กรอบจริง เพลินมากเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานก็จะใช้กล้วยหอมดิบแบบนี้นะคะ เอามาล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน เจ๊ปานจะเอามาเท่าที่อยากทานนะคะ อันนี้เจ๊ปานก็ล้างน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะตัดหัวตัดท้ายนะคะ อันนี้กินทั้งเปลือก แต่ส่วนไหนที่ดำๆ เราก็ควั่นทิ้งหน่อยนะคะ หั่นทิ้งไปเลย เวลาทอดจะได้สวยๆ กล้วยหอมดิบเนี่ย เวลาเอ่อยังไม่สุกเนี่ย ตัวเปลือกเขาทานได้นะคะ อันนี้เราก็ตกแต่งให้ดูสวยงามก่อน ประมาณนี้ค่ะ และเจ๊ปานจะใช้มีดคมๆนะคะ ค่อยๆฝานให้เป็นแว่นๆแบบนี้ กล้วยหอมของเราก็จะเป็นแว่นกลมแบบนี้นะคะ ความหนาเนี่ยประมาณสักสองมิลก็ได้ค่ะ หน้าตาประมาณนี้ค่ะ แค่สองลูกนะคะ ได้เยอะแยะเลยค่ะ แล้วเปิดแก๊สนะคะ ไฟแรงหน่อยนะคะ ตั้งกระทะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงทอดเลยค่ะ น้ำมันเตรียมทอดนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว เอากล้วยลงทอดได้เลยค่ะ กล้วยหอมห่ำๆนะคะ ไม่สุกสักที เอามาแปรรูปทำเป็นกล้วยทอดเบรกแตกแบบนี้ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมาก ทอดไม่นานนะคะ กล้วยหอมของเราก็เหลืองสุกแบบนี้แล้วค่ะ เราก็คอยคนให้น้ำมันเนี่ย เอ่อ ร้อนทั่วถึงนะคะ กล้วยหอมเหลืองสุกทั่วแล้ว เอายกขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ น่ากินมาก ทำง่ายด้วยค่ะ บางทีกล้วยหอมไม่ยอมสุกสักที แปรรูปทำของว่างทานเล่นได้ แป๊บเดียวก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กล้วยหอมเบรกแตก กล้วยหอมทอด ให้คลายร้อนก่อนนะคะ อันนี้เริ่มหายร้อนแล้ว เจ๊ปานก็โรยเกลือ เพื่อนๆจะใส่ท็อปปิ้งอื่นๆก็ได้นะคะ พวกผงชีส ผงอาราบิก้าอื่นๆก็ได้ค่ะ อื้อหือ ของว่างกินเล่นทำง่าย ทีนี้ก็ได้ของว่างกินเล่นเพลินๆแล้วนะคะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อือหือ กรอบมาก อร่อยมากเลยอะ แล้วก็ได้เยอะมากเลยค่ะ นี่ขนาดเอากล้วยหอมแค่สองลูกเองนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูของว่างทานเล่นทำง่ายแปรรูปกล้วยหอม ขั้นตอนก็ง่ายด้วยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟกล้วยก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอชิมอีกคำหนึ่ง อื้อหือ อร่อยมาก